สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะครับ เทปนี้ก็เป็นเทปพิเศษนะครับ ก็ต้องขอบคุณเอ็กต้าของเรานะครับ น้องเงาะนะฮะที่นั่งมาเป็นตัวประกอบสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ มารอศิลปินดังท่านหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังจะเดินทางเข้ามานะฮะ รู้สึกว่าตอนเนี้ยผมรอเขานานหรือนานเหลือเกินนะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะขึ้นมาสักทีนะฮะ กว่าจะได้คิวคนคนนี้มานะครับ เชื่อไหมครับว่า ผมต้องดิวงานดิวหลายรอบอะใช่ป่ะเงาะคนเนี้ย
ใช่
ศิลปินคนเนี้ย คือ เขาไม่เคยคิดเลยนะครับว่าการที่ผมมาสัมภาษณ์เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นโอกาสของเขานะ
ใช่
แต่ทำไมเขาแบบว่าต้องให้ผมรอด้วยเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองดังเหรอ คิดว่าตัวเองหน้าตาดีเหรอ
เออ
ทำไมเขาคือทำไมเงาะ
เหมือนรออะ
เออ เนี่ย พี่อุตส่าห์ให้เกียรติขนาดไหนเนี่ย
เออ
ให้เกียรติขนาดไหน เอาเงาะ
เกลียดเกลียดเกลียด
เอาให้เกียรติ
เกลียด
ก็คือปกติรายการพี่อ่ะ จะไม่มีเอ็กต้ามีแบบมีคนมานั่งปรบมือนะ เฮ้ เวลาขึ้นมาเฮ้เฮ้เฮ้อะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนรายการทีวีอ่ะ
ใช่ ใช่
เออ เนี่ย ผมให้เกียรติเขาขนาดไหนมีเอ็กต้าผมต้องเสียเงินจ้าง
เออ
จ้างมาอีกเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย
ค่าตัวไม่ได้น้อยๆหมื่นเลย
ทำไม <laughs> ไม่รู้ โอ้โห ผมมองซ้ายมองขวาก็ยังไม่มาอีกเนี่ย
เออ
ทำไมเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะ หรือว่าเขาไปซื้ออะไร
ไม่รู้
เขารู้ไหมว่าเรามีนัดสี่โมง เนี่ย
ใช่
นะฮะทุกคน
เหลืออีกกี่โลเนี่ย
อีกประมาณผมมีนัดที่จะไปธุระต่อนะฮะ อีก ประมาณสี่โมงเย็น ตอนเนี้ยเหลือ เหลือ เอ่อ อะไรนะ ที่ผมจะต้องเดินทางอีกประมาณยี่สิบหกกิโล เขาก็ยังไม่มีความรีบร้อนเลย
ใช่
ซึ่ง
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร อ่า ต้อง ต้องไปรับเขาใช่ไหมอ่าอ่าต้องไปรับเขาโอเค
มาแล้วต้องไปรับเขาต้องไปรับเขาต้องไปรับเขาเออ
โอเคโอเค โอเค โอ้โห
เชิญครับลูกพี่บางทีเลย
ถ้าถ้า ถ้า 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 ถ้าเป็นไปได้เงาะอย่า อย่า อย่าบอก อย่าบอกพี่ให้มาสัมภาษณ์คนนี้นะ พี่ไม่โอเคเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
ทำไงอะ
<sighs> เหนื่อย คือ คุณ คุณนัดผมกี่โมงสี่โมงอันเนี้ย
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสระบุรีหล่มสัก
มันสี่โมงสิบห้าแล้วครับทุกคนเนี่ย
ใช่ เอาปรบปรบมือดังๆต้อนรับศิลปินหนะครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยฮะ ศิลปินรับเชิญของผมครับ
มาแล้วครับผมมาแล้วครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นี่แหละครับ โอ้คือเป็นศิลปินนะครับ ที่ผมต้องยอมรับมากเลยนะครับ เป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมปวดขี้
ใช่ครับ <laughs>
โอ้ยรับทันด้วยเอารัดเข็มขัดด้วย เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวดราม่า
เออเดี๋ยวเออ
อ๋อ
อ๋อเป็นตัวอย่างเลย
รัดเข็มขัดด้วย
เป็นตัวอย่างหน่อย อ่า ก็
ปกติ
ต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ ไม่ไม่ปกติผมผมไม่ค่อยรัดเข็มขัดนะ
อ่าทำไมอ่ะ
โอ้ยคือว่าพออย่างเงี้ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสระบุรีหล่มสักถนนสามัคคีชัย
โอเคครับ ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ กับพี่สุเทพศรีใส
อ่ะ
เอ้
ยัง
ย
เอาเหรอ
พี่แอดดี้พีน่ารักอ่ะ
เอ๊ะ
เอ้ย
ไม่ใช่
อ่า
พี่สอนรามเทพพิทักษ์
อ่ะไม่ใช
ไม่ใช่
่
พี่เอ็ดดี้พี่กองกอย
อ่
อ่ะ
ถูกแล้วถูก
าถูกแล้วถูกแล้ว
อ่าถูกแล้ว
แล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
แหมจะเอาฮาไปถึงไหน
ขับต่อไปบนถนนสระบุรีหล่มสักอีก ยี่สิบห้ากิโลเมตร
เอาพี่ วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่มาให้รายการช่อง
ครับ
ใช่
ดีเลิศประเสริฐศรีสัมภาษณ์นะครับ ผมต้องขอบพระคุณอย่างมากนะครับนี่แหละครับคือคนพิเศษของผมนะครับ
ครับผม
พิเศษมากๆเลยนะครับ
คนไม่เหมือนคนนะ
<laughs> อ่ะพี่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็มันก็มันก็พูดถึงปีอ่ะ เอา
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ก็ก็ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
ฮะ
แล้วอีกนานไหม
ก็น่าจะนานอ่ะ
นะ
ห้าปี
เหรอ
ใช่ใช่ห้าปี
เซ็นสัญญาห้าปี
ใช่
เซ็นสัญญาห้าห้าปี แล้วอะไรอะไรพี่ พี่ก็มีวงของพี่ พี่ก็มีอะไรที่พี่ต้องทำอยู่แล้ว ลูกเมียก็มีใครก็มีดูแล คนนู้นคนนี้พร้อมที่จะดูแลพี่ที่ทำไมต้องมาทุกข์ทรมานกับ
คือ เอา
สาวน้อยด้วย
เขาเรียกว่าธรรมชาติลงโทษไง อืมธรรมชาติลงโทษ
<laughs> คือยังไง คือแว็บแรกที่พี่ตัดสินใจมาคือยังไง
คือคือที่แวะเข้ามาก็ก็คือหนึ่ง อ่า เรา จะทิ้งวิชาที่เราเรียนมาไม่ได้หรอก
อืม
ว่ากว่าจะเรากว่าเราจะได้มาถึงจุดจุดนี้
อืม อืม อืม
ก็ศึกษาหลายปีนะ
อืม
ค่อนข้างครึ่งชีวิตเลยนะ
อืม
แล้วจู่ๆเราทิ้งไปกูไม่มาแล้วกูเลิกแล้ว
อืม
มันไม่ได้
อ่า
สอง เอาพูดแบบคำหยาบนะ
ครับ
หมาเคยกินขี้มันก็กินแหละ
อ๋อ
นั่นแหละ
อย่างนี้นี่เอง
ครับผม
ก็ ก็คือพี่ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมที่มาเนี่ยแป๊บเดียว เพราะว่า ผม ผม ผมเห็นในเหตุการณ์แล้วตั้งแต่ก้าวแรกที่พี่เข้ามาเนาะ
ครับ
พี่บอก อุ้ย พี่คนนี้เหรอจะมา ผมกลัวอย่างเดียวก็คือกลัวมุกพี่จะแป๊ก
อ่าก็เล่นไม่ได้
อ่าเพราะว่าในบุคลิกของพี่อ่ะ มันจะเป็นบุคลิกที่แบบว่า
ครับ
โอเค มันมีหลายคนแล้ว
อ่า
นะ ตั้งแต่พี่สุเทพศรีใสอะไรที่ผมไม่ได้ว่านะ หน้าพงหน้าผีอะไรเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
เฮ้ยมันจะมาแป๊กหรือเปล่าวะ
อ่า
เออ แต่ว่าพอพี่ได้ทำ บททดสอบถ่ายคลิปกับบอส โอ้โห พี่เนี่ยแบบสุดจริงๆ
โคตรแป๊กเลย
สุด <laughs> เหมือนจะแป๊กนะ แต่ว่าบนเวทีเนี่ยพี่มีเสน่ห์มาก
เลย
เออ พี่มีเสน่ห์แล้วพี่แบบรับปรับตบ ตบมุกอะไรทันหมดทุกอย่าง
อ๋อครับ
เออ แล้วเป็นยังไง หมอลำกับคาเฟ่ มันต่างกันไหม
มันมันมันถามว่า มันไม่ต่างกันหรอก
อืม
ไม่จะต่างกันแค่ พริกแพงแค่นั้น
อืม
คำว่าพริกแพงก็คือ มันกิโลมันเยอะนะพริกอ่ะมันแพงอ่ะ
อืมอืม <laughs>
โอ้ไม่เอาไม่เล่นนะ
ไม่เล่นไม่เล่น <laughs> เมื่อกี้แบบว่ากำลังจะช่วยตบมุกแหละกำลังดูว่าเฮ้ยมันไปทางไหนวะเอามันต้องตรงไปอย่างเดียว อ่าอ่า
เออ
ก็คือมันต้องพลิกแพลง
ใช่
อ่าพลิกแพลง
ว่าราคาโอ้ไม่เอา
เออ <laughs> ถ้าเป็นคะน้าล่ะได้ไหมคะน้าหมูกรอบอ๋อแล้วแล้วแล้วก็คือพี่เนาะพี่จะโดนพี่จะโดนแบบในช่วงของว่าการปรับตัวของตลกสาวน้อยเนาะ
ได้ ได้ ถูกถูก
คือมันจะมีแบบช่วงแบบว่า เฮ้ยพวกมึงเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย พี่ความรู้สึกพี่ยังไงตอนณตอนนั้น
มันมัน มันถามว่า มันก็มีจี๊ดนะจี๊ด
อืม
จี๊ดเข้าเข้าเข้าข้างในเราแต่ เรามาเราต้องไปให้สุด
ไปให้สุด
ถูก
อืม
ไปให้สุด
เออ
เพราะว่าอะไรอะไรเราก็เห็นมาหมดแล้ว
อืม
แล้วไม่ใช่ว่าผม อ่าว่าทีมตลกของสาวน้อยอะไรนะ
อืม
ไม่ใช่ดราม่าดราเมอร์นะ
อืมอืม
คือ เขายัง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 อ่ะยังอ่ะใช้ว่ายัง
อืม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 
ใช้ว่ายัง อ่าพอดีผมมาเสริมทัพ
ใช่ครับ
ก็เลยก้าวมาอีกขั้นหนึ่ง
อืม
อันอันนี้ไม่ใช่ว่าตัวเองอันอันนี้นะ
ครับผมเข้าใจ
คือครับตามกระแสตามกระแสเอฟ
มามาเติมเต็ม
ซี ผม ครับผม
เติมเต็มน้ำให้มันเต็มโอ่ง
ใช่ไม่ใช่ว่าน้ำมันจะล้นแก้วแล้วไม่ใช่มันยังไม่เต็มแก้ว
อ่า เออยังไม่เต็มแก้ว
แล้วพอผมมาปุ๊บมันก็ยังไม่เต็ม
อ่า
มันยังไม่เต็ม
อ่า
แก้วแก้วใบนะเขาว่าแก้วใบนี้คืออะไรคือแก้วของสาวน้อย
อ่า
แก้วใบนี้มันยังไม่เต็ม
อ่า
ตลกนะเฉพาะตลกนะ
ครับผมครับ
แต่ยังไม่เต็ม
ครับ
ทำยังไงจะให้มันเต็ม
อืม
นี่ผมพยายามจะทำให้มันเต็ม
อืม พยายาม
ครับถ้าเต็มปุ๊บให้มันล้นแก้วยิ่งดี
อ่า
ยิ่งดีน้ำล้นแก้วยิ่งดี
มันยิ่งดียังไง มันล้นแล้วมันดียังไง มันล้นมันต้องเอาผ้ามาเช็ดอีก
ไม่ใช่คุยคุยคุยอย่างหมายว่าถ้ามันเต็มปุ๊บถ้ามันล้นอ่ะ
<laughs> เออ เออ
ไม่สบายเราไง
เออ
อ่าเรามันก็ไปกังวลว่าเอ้ยเป็นยังไงน้ำจะน้ำน้ำจะเต็มแก้ว
เออ
แค่น้ำล้นปุ๊บเราเรากินไม่หมดนะ
เออ
นะ
เออ ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องครับ โอเค แล้วพี่ก็มาอยู่สาวน้อยนะ
ครับ
ทำไมถึงเซ็นสัญญา ทำไมทำไมต้องรีบเซ็นสัญญาขนาดนั้นเลย พี่มีอะไรหรือเปล่า พี่เดือดร้อนอะไรหรือเปล่าไหมปุ๊บเพราะว่าอาบอสบอกเซ็นสัญญา
ไม่ไม่
พี่เซ็นตุ้มเลย กลัวเขาไม่จ้างหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ฮะถามว่ากลัวจ้างไหมไม่จะไม่อันนี้ผมผมพูดตรงๆเลยผมไม่กลัวหรอก
อืมอืม อืม
เพราะว่าก่อนที่ผมจะมา
อืม
ก่อนที่ผมจะมาสาวน้อย
อืม
ผมเคยผมเคยลงเฟซ
ครับ
ลงเฟซว่าผมไอ้นี่ผมไปนะ
อ่า
อ่าผมจะเริ่มเข้ากลับคืนสู่วงการหมอลำแล้ว
อ่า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 
พอผมลงไม่ถึงสิบนาทีครับ
ครับ
คณะนู่นคณะนี่โทรมาเลย
อ๋อ
จอมโทรมาหาผม
อ่า
แต่ผมก็อื้ออ้าอื้ออ้าแบบเขาแหละ
พี่เคยอยู่วงเฉลิมพลมาลคำมาก่อน
ครับ
ใช่ไหมอ๋อเนี่ยแล้วก็เลยก็เป็นที่ก็เลยเป็นข้อที่บอกว่าตัดสินใจที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ใช่
พี่รู้
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
อ่าเพราะว่าหนึ่งโอเค
ไม่มีเงิน
อันนี้ก็ถูกต้องอันอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้องแล้วเออหนึ่งถูกต้องแล้วหนึ่งงานเขาเยอะด้วย
<laughs> อ่าอ่าอ่า อ่า
สองเขากำลังมีแส
อ่า
แสสาม
เขามีเขามีกระแสมานานแล้ว
ถูก
อ่าแต่ครับผม
อ่าแล้วข้อข้อข้อสุดท้ายที่สามก็คือเรา เราไม่เราไม่เคยมาแบบหมอลำโซเชียลไง
อ่าอ่าหมอลำโซเชียลใช่ใช่สาวน้อยหมอลำโซเชียล
เออ อ่าลองลองติดตั้งดูนะ
อ่า
เออโอเคตอนแรกผมปฏิเสธ
อ่า ครับ
ว่าผมจะไม่มา
ครับ
ปฏิเสธเขาแล้ว
อืม
แล้วพอผมมาสายปุ๊บมาปรึกษากับแฟน
อ่า
มาลองไปดูอ่ะพี่เนี่ยครับ
อ่า อ่า
ผมก็เลยว่าเอาก็ลองดูเนาะจะตั้ง
โอเคคือ
มาปุ๊บก็
ก็ก็โอเคเนาะ
นั่นแหละที่เห็นแหละ
อ่าก็มันอบอุ่นเนาะ
ครับ
เนาะทั้งก็คือถ่ายคลิปแฟนๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะทั้งโซเชียลแล้วก็ทั้งหน้าเวทีเนาะ
ผมมาไม่ถึงมาไม่ถึงเดือน
อ่า
ผมได้มาเลยหมื่น
โอเคพี่เดี๋ยวเราจะถึงเป้าหมายที่เราจะไปทำภารกิจกันแล้วเนาะ
เหรอ
ครับ
อ้าวพี่ฝากหน่อยฝากตัวเองหน่อย
ครับ ครับฝากนะฮะผมเงาะน้อยโอ้ไม่ใช่
เออ
เอ็ดู
<laughs> เออ
ครับ
โอ้ยภาษาเนี่ย
ผมแอดดี้ผีของไกลนะฮะ
ครับ
ยังไงก็ฝากฝาก เอฟ ซี ช่องของ
ดีเลิศประเสริฐศรี
ครับผมตัวเชียร์สีนะ
ครับ อ่า
ครับยังไงก็ฝากติดตามผมแอดดี้ผีของไกลจะไม่ทำให้พี่น้องหรือ เอฟ ซี ทุกท่านผิดหวังนะครับ
อ๋ออ่ะ
คำพูดคำไหนอาจจะรุนแรงหรือสิบแปดบวกสิบแปดลบ
อ่ะ
อ่าอ่า
อันนี้มันเป็นแค่เกม
เออสมัยก่อนเขาบอกว่าอย่าไปอะไรกับตลกใช่ไหมอย่าไปอะไรกับ
ใช่อย่าอะไรอะไรมัน
เออตลก
ตลกแค่ตลก
ใช่ครับใช่ใช่เนาะแต่ว่ายุคมันสมัยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ
ใช่
ถูกครับ
นะครับนี่นะฮะก็คือพี่เอ็ดดี้ผีน่ารัก
แอดแอดแอด
เอ็ดดี้ผีกองกอยนะ <laughs> เอ็ดดี้ผีกองกอยนะครับ
อ่าไม่ใช่เอสนะแอด ครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับเอาง้อมีอะไรจะพูดไหม
ครับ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 
อ่ายังไงก็ฝาก
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอายัง
ยัง ให้มันเกิด
ครับยังไงก็ฝากติดตามง้อน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับผม
เออโอเคอ่ะ
ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
เอาเงาะเป็นไงมาอยู่กับพี่เขาพ่อเขาเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
เออ
ได้เรียนรู้หลายๆอย่าง
เออโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ